เพจะเปลนลันบอลอยน้เปล่็นมหรือเปล่นอยน้ำอ่ะใช่ไลส้ยเพื่อนส้าเพื่อนเอาเสือมาใส่ไวเสือเสือมาใส่บวเลกรดงด้ปล่อยลงหน้าเราูรอดนึงแล้วก็จบถามมือพูหละคนูหมนูนี่ลอน้่อไป่ไปอ้าวโอเคยับไปทางนี้เนาะ นี่หาวนี่หาวบางเวียงนีหาวจะ่ังหาวไปไปไปหายสายหายสายยางเดียวหาย้ายยางเดียวหาย้ายยังเดียวายสายายยังเดียวเลยสายสายายไปไไปไไปไาไปไวเร็วไปไเร็วไปไเร็วไปไว้ไปไไปไโอเค ซ้ายสายสาย,สายเลยสายไปซ้ายขวบไปน,นี่นะสบายเนี่ยมีคนไายเ่มไมีอยากสบายกว่าน,นี้โลกหน่อยนี่นะ่ะ จับฉันจับกระเมื่อนนะเนาะจับจับกัมกัมเมื่อสองกัมคือคือครับคือเขารถดี่ไหมทำเสร็จแล้วจึ้งวงเมย์กัมเอาป่ายนิดนึงโอเคฉันจะกัมสูงมันจะเมืย์เวลาเจ้าฮักเคนนะมาเปิดไปซัดทวนอีกสักพ้อหนึ่งสอนคนผายงานนี่

หนึ่งสองว้าวงสาลีไปน้อยไปก็ป่าด้วยทางนี้ดูผมว่าเม้าลาดไห ไม่่ะอหัวเลยเนาะตกน้ำหนีด้วยได้บอถ่ายรถถ่ายเดี๋ยวนี้ถ่ายจะดุ่ม อนเราไม่ใช่หมกข้าวเด้อีนดีวิวดูคือแบบยูทูบทำมาลีได้ไมคะผ้จัดยูทูบขึ้นเดถ่ายไห่คาไมมค่างามกดกๆดกดกดกดจ็กกี้ทัวร์เนนี่เนาะแซบแซบไปดลอินเตอร์โซนนี่ได้อพาร์ทเมนต์นี่มันจะแซบกว่านี่พันซีด้วยพราะกันในยูทูบแมเห็นแล้วงามงามงมขึ้นจากแสนเน่ะถ้าบหมะเขาเขาข้ามดีเส ได้ลอดขัวมารดมาได้ตั้งสามสี่สิบคันอยู่นะลอดหัวแดงมาเห็นปะโดยโดยโดยซหัวแดงมาแล้วให้เขาเพิ่นเพิ่นจีโดนให้เบิรงเพิ่มวงนอ่ะเพิ่แอคชั่นแอคชั่นเขาค่อยค่อยค่อยเดี๋ยวให้ดิ๊กไปกระกนีา เดี๋ยวเอาเบรงการอันขึ้นสลิงตัแมนขึ้นนันแบบบันจี้น้อยเอยนะนะเบิงนั่กันเกล์เกล์เกลไป Yeah. <laughs>

Đi nhanh đi, nhanh đi